เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ คณาจารย์นักศึกษาทุกท่านครับ ผมดรปรเมศชัยพยัคฆ์กุลพงศ์หรือดรแก้วครับ ก็ยินดีครับวันนี้เป็นครั้งที่สอง ที่ได้มาสถานศึกษาที่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ เขาบอกว่าเราอยู่จังหวัดนนทบุรี แต่เหมือนสถานศึกษาเราอยู่ชายขอบมากเลยไปนิดเดียวไปนครปฐมไปสุพรรณบุรีแล้ว ครับ พวกเราเคยออกจาก มหาลัยไปแล้วได้ไปทางซ้ายกับทางขวาหมายถึงว่าได้เข้าไปในเมืองหรือออกนอกเมืองมากกว่ากันครับส่วนใหญ่ไปในเมืองนนท์หรือออกนอกเมืองนนท์ครับน้องๆครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกไปไหนเพราะไม่มีรถมาถูกไหมครับดีแล้วครับไม่ต้องหนีเที่ยว นะครับก็ยินดีนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ท่านอาจารย์นะครับนักศึกษาเชิญมาร่วมงานครับก็ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับเจอคนบ้านเดียวกันนะครับคนบ้านนอกเหมือนกันคนบ้านไร่บ้านนาเหมือนกันรางวัลแจกพวกเราอีกนะครับก็ขอให้สนุกสนานมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณดรปรเมศชัยพัชรกุลพลเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เงินสนับสนุนงานในวันนี้ของเราเนาะ
ใช่แล้วครับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้ดรปรเมศอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามสำนักข่าวเฟซไลน์นิว อี พี นี้เรานำท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศ กิจกรรมของน้องๆนักศึกษาในงาน KMPH Freshy Night Paty สองพันยี่สิบห้า ณ โรงยิมวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางคณะผู้บริหารของวิทยาลัยแห่งนี้ ได้เชิญท่านดรปรเมศชัยพัชรกุลพงศ์หรือดรแก้ว ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ปรึกษา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมทสามท่านเดชอิศขาวทอง และยังเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย
โดยทางคณะผู้บริหารของวิทยาลัยแห่งนี้ได้เชิญท่านดรปรเมศชัยพัชรกุลพงศ์หรือดรแก้ว เป็นแขกรับเชิญพิเศษ ร่วมเปิดงานกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเบญจวรรณ ภูลธนานิวัฒน์กุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก
กำหนดงาน เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เปิดให้น้องๆนักศึกษาลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมงาน ภายในงานนั้นมีอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายชนิด ได้รับการสนับสนุนจากดรแก้ว ตลอดทั้งมีการแสดงบนเวทีรวมทั้งการประกวดเฟรชชี่ของน้องๆนักศึกษาประจำปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะก็หนูเป็นตัวแทนจากนักศึกษาในวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยหนูก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็หนูมีความรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ที่ทางดรแก้วเนี่ยได้ให้การสนับสนุนวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ เพื่อให้กิจกรรมในคืนนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็ ทุกคนก็อิ่มท้องนะคะ ก็นักศึกษาแห่งวิทยาลัยนี้นะคะ จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ในอนาคตนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเมื่อจบไปเนี่ยจะต้องได้ทำงานที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนนะคะ ทางสถาบันของเรานะคะ สถาบันพระบรมราชชนกนะคะ มีปรัชญาของสถาบันว่าปัญญาเพื่อชุมชนนะคะ เมื่อนักศึกษาแห่งนี้นะคะ จบไปไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยไหนนะคะ ที่อยู่ในเครือสถาบันแห่งนี้ เมื่อจบไปจะได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ สังคม โดยเฉพาะ ทางด้านสุขภาพให้กับชุมชนค่ะ